ไม่กี่วันที่ผ่านมาสหรัฐอเมริกาได้สร้างความฮือฮาต่อสาธารณชนอีกครั้งเมื่อมีการประกาศว่าจะมีการเปิดตัวเครื่องบินทิ้งระเบิดล่องหนลำใหม่และนี่ก็คือ Northrop Grumman B-21 Raider เครื่องบินทิ้งระเบิดล่องหนยุคที่ 6 ลำแรกของโลก Northrop Grumman B-21 Raider เครื่องบินทิ้งระเบิดทางยุทธศาสตร์ลำใหม่ของสหรัฐอเมริกาพัฒนาโดยบริษัท Northrop Grumman สำหรับใช้งานในกองทัพอากาศสหรัฐ ความเป็นมาของเครื่องบิน B-21 เริ่มต้นขึ้นในปี 2011 เมื่อทางกองทัพอากาศสหรัฐเริ่มมีการวางแผนสำหรับการสร้างเครื่องบินทิ้งระเบิดลำใหม่โดยมีการออกคำร้องขอข้อเสนอเพื่อพัฒนาเครื่องบิน Long Range Strike Bomber หรือ LRSB ในเดือนกรกฎาคมปี 2014 สัญญาการพัฒนาได้รับการอนุมัติถึง Northrop Grumman ในเดือนตุลาคมปี 2015 โดยรายงานของสื่อระบุว่ากองทัพอากาศสหรัฐต้องการให้เครื่องบินทิ้งระเบิดลำนี้ทำหน้าที่ได้ถึง 3 หน้าที่ได้แก่การรวบรวมข่าวกรองผู้จัดการการรบและเครื่องบินสกัดกั้น ในการประชุมสัมมนาวิชาการสงครามทางอากาศปี 2016 เจ้าหน้าที่กองทัพอากาศประกาศว่า LRSB จะถูกเรียกอย่างเป็นทางการว่า B-21 เนื่องจากเครื่องบินทิ้งระเบิดลำนี้จะเป็นเครื่องบินทิ้งระเบิดล่องหนลำแรกของศตวรรษที่ 21 จากนั้นในเดือนกันยายนเจ้าหน้าที่กองทัพอากาศประกาศว่า B-21 จะมีชื่อว่า Raider เพื่อเป็นเกียรติแก่เหตุการณ์โจมตีดูลิตเติลของสหรัฐในสงครามโลกครั้งที่ 2 ในเวลาต่อมาเลขาธิการกองทัพอากาศเดโบรา ลี เจมส์เขาได้กล่าวว่าเครื่องบิน B-21 จะเป็นแพลตฟอร์มการโจมตีที่มีความแม่นยำระดับโลกยุคที่ 5 ที่มีความสามารถ Network Centric Warfare ในการยิงเซ็นเซอร์ผ่านเครือข่ายโดย USAF ได้มีการประกาศซัพพลายเออร์ชั้นนำ 7 รายสำหรับโปรแกรมการพัฒนานี้ได้แก่ Pratt & Whitney BAE System Spirit Aerosystem Orbital ATK Rockwell Collins GKN Aerospace และ Janicki Industry ในส่วนของการออกแบบของ B-21 Raider มีความคล้ายคลึงกับเครื่องบิน B-2 Spirit โดยการออกแบบที่สำคัญเสร็จสมบูรณ์ในเดือนธันวาคมปี 2018 แต่สเปคของเครื่องบินทิ้งระเบิดลำนี้ยังไม่มีการแจ้งออกมาอย่างเป็นทางการโดยในระหว่างเดือนมกราคมปี 2020 เจ้าหน้าที่ของกองทัพอากาศสหรัฐได้มีการเปิดตัวการออกแบบของเครื่องบิน B-21 ลำใหม่ซึ่งแสดงให้เห็นถึงการออกแบบผสมที่โดดเด่นและดูเหมือนว่ามันจะคล้ายกับเครื่องบิน B-2 Spirit แต่มันมีขนาดที่เล็กกว่าและเบากว่า จากนั้นถัดมาภายในเดือนกุมภาพันธ์ปี 2022 เครื่องบิน B-21 6 ลำอยู่ในระหว่างการก่อสร้างโดยเครื่องบิน B-21 ลำแรกถูกย้ายไปยังศูนย์ทดสอบในเดือนถัดมาจนกระทั่งเดือนกันยายนในปีนี้ USAF ได้ประกาศว่าเครื่องบิน B-21 พร้อมแล้วที่จะเปิดตัวในต้นเดือนธันวาคมที่โรงงานผลิตของ Northrop Grumman ในเมืองพาล์มเดลรัฐแคลิฟอร์เนียโดยพิธีการได้เสร็จสิ้นไปแล้วในวันที่ 2 ธันวาคมที่ผ่านมานี้ ในระหว่างการเปิดตัวของ B-21 เคที่ วอร์เดน CEO ของ Northrop ได้กล่าวว่าเครื่องบิน B-21 ได้รับการออกแบบด้วยสถาปัตยกรรมระบบปิดแบบ modular เพื่อให้อัปเกรดได้ง่ายและอาจจะสามารถส่งออกส่วนประกอบต่างๆให้กับผู้ซื้อจากต่างประเทศได้และเขายังกล่าวต่ออีกว่าภายในของ B-21 นั้นมันล้ำหน้ากว่ามากเมื่อเทียบกับ B-2 Spirit และยังมีขนาดที่เล็กกว่าแต่มีพิสัยทำการที่ไกลกว่าซึ่งในปัจจุบันนี้พนักงานของ Northrop ประมาณ 5,000 คนกำลังทำงานอย่างเข้มข้นโดยทางกองทัพสหรัฐมีแผนการที่จะจัดซื้อเครื่องบินลำใหม่นี้จำนวนถึง 100 ลำเลยทีเดียว เป็นยังไงกันบ้างครับหวังว่าจะได้ความรู้เพิ่มเติมกันนะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปของเราด้วยนะครับถ้าจะให้ดีนะครับก็กดติดตามช่องเราไว้ด้วยเลยจะได้ไม่พลาดความรู้ที่เรานำมาฝากนะครับผมสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนสวัสดีครับ